ที่นี่ถิ่นพวกเรานะ นี่แน่ โอ้ย รู้ซะบ้างใครอะ ปะ โอ๊ย โอ๊ยเหรียญตกเต็มพื้นเลย เออไปหยอดตู้หยอดเหรียญให้หน่อยดีนะนะนะ อืมก็ได้ เอ๊ะทำไมมันหยอดไม่เข้า เอ๊ะอันนี้บัตรอะไรเนี่ย อืม เดี๋ยวฉันมานะ อืม พี่แบบนี้ลุงเลี้ยงต้องชอบแน่ๆเลย นี่ อืมขอบคุณนะ อืมไม่เป็นไร ไป หิวอ่ะเดี๋ยวฉันไปเรียก คนรับใช้มาก่อนนะ เออท่าน หัวหน้าครับผมว่า ถ้ารับสมัครเมดน่าจะดีนะครับ มีแค่นั้นน่ะแหละดีแล้ว โอเคครับ ไปทำอาหารให้หน่อยสิฉันหิวแล้ว โอเคครับท่าน อืม วันนี้เอาเป็น ปลาแมคคาเรลไซส์ จัมโบ้ น่าจะได้ มีสปาเกตตี้ไหมนะ ไม่มีที่วางเลยมันวางไว้ตรงพื้นก่อนก็แล้วกัน บ้าที่สุด กระทะไฟนั้นดันหมด อืม ฮึ วางไว้ตรงโต๊ะก่อนก็แล้วกัน คุณหนูครับอยากกินอะไรเหรอครับ อืมสปาเกตตี้ก็ได้ ตามสบายโอเคครับ ทำให้ดีๆนะ ท่านครับดูทรงคงจะชอบ คุณหนูมากเลยสินะ นี่ครับคือจะให้ผมเอาไปเสิร์ฟ ที่ อื่น ไม่ล่ะครับ เอาไปวางไว้บนชั้นสองก่อนก็ได้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วขึ้นลิฟต์ไปพร้อมกันเลยก็แล้วกัน เอาไว้ตรงไหนล่ะครับท่าน ตรงนี้เหรอ อืมใช่ งำงำงำ เฮ้ยนั่นมันไก่ของฉัน โอเค กลับได้ อืม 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 เอ๊ะ ใครโทรมาอีกแล้วเนี่ย ฮะ อี้ บังอาจนักนะ
พูดว่าอะไร
อืม
พี่เชอแบบเนี้ย อัจฉริก็จำ
อืม อืม แต่งชุดไปงานเหรอ แต่งตัวแนว นี้สินะอืม งั้นเดี๋ยวไปแต่งตัวก่อนก็แล้วกัน ตรงนี้หรือเปล่านะที่เขานัดหมาย เออ เออ ขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่า เห็น คุณลุงที่ใส่ชุดรปภบ้างไหมครับ ฮะ อืม
แม่แม่ก็คือพี่
เออได้ยิน
น้องอะค่ะแม่แม่แก้ว
นะ
นั่นแม่แก้ว
อ๋อ
คุณคุณ
ฝั่งนู้นน่ะ เออ ขอบคุณครับ
แม่ปรางไม่รู้คนไหนลองคิดหน่อย
อื ม หนูเห็นบอกฝั่งนี้ อื
เร็ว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 
ม เฮ้ย เออเออ
เจนมานี่มาเจนมาหวีผมก่อนดิลูก
เช็ดทำความสะอาดดีกว่า
ได้ยินไหม ไม่มีหูแต่เหลาอันเล็กดีเดีย
อื
ต้องนั่งยับขึ้นนู่นเลย
ม อื
อันนี้น้องน้องเกือบใส่ได้แล้วนะเนี่ย
ม อืม
ขาเท้าเนี่ย อีกนิดนึงมันก็
โอ้เห็นอย่างนี้
มันก็จะถึงแล้ว
แต่ความจริงก็
อ่ะ
ขาเนี่ย
พ่อบ้านเหมือนกันนี่เราอ่ะ อ่ะ
เฮ้ยอบอุ่นใช่ไหมเลยเคยไปจะอบอุ่น
ครับ
พรุ่งนี้วันศุกร์อีกแล้วเนี่ย
แดด
เอ้า อยู่ตรงนี้นี่เอง
น้องลืมผ้าเน่าของน้อง พ่อน้องลืมเอาผ้าเน่า ผ้าเน่า แม่มาแล้วน้องขาดเจ้าผ้าเน่าอันนี้ไม่ได้เลยค่ะ
อืม
ค่ะเร็วๆเข้าค่ะ
นี่ ผ้าเน่าของน้อง
อืม
หอมไหมแม่ลองดมดู ฮะ หอมไหมฮะ
อืม
หอมใช่ไหม แม่คิดว่ามันหอม
อืม
ข้างหลัง
อืมก็ใช่
น้องน้องคิดว่ามันหอมนะ
อืม
แต่แม่คิดว่าหอมหรือไม่หอม
เดี๋ยวแม่ซักให้ใหม่ดีกว่าไหมเขาซักไม่ดี